ครับวันนี้ เอ็น เจ เซอร์วิส จะมานำเสนอ ว่าตัวเอ Honda Scoopy i ตัว Smart Key ตัวนี้นะครับ ว่ากล่อง Smart Key อยู่ตรงไหน ยังไงนะครับ ก็ อันนี้ไม่ใช่กล่อง Smart Key นะครับเขาเรียกว่ากล่องรับสัญญาณรีโมทนะครับ อืม นี่นะครับ หากเรา ดิ้นปุ๊บมันก็จะร้องอะไรเงี้ย เห็นไหม นี่แหละครับ ตัวรับสัญญาณรีโมท มีลำโพงอยู่ตรงนี้ ชุดนี้ก็เป็นชุดลำโพงมัน ชุดกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนกล่อง ECU มันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องถอดถอดที่วางแบตเนี่ยครอบแบตออกก่อน แล้วก็ยังมีฝาครอบอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ยังมีปลั๊กสองตัว ปลั๊กใหญ่กับปลั๊กเล็ก ก็ปลั๊กโตๆนะครับแต่พูดง่ายๆก็เป็นสีแดงกับสีดำ เหมือนตัวนี้มันจะเป็นรหัสของ เค สอง เอฟ จะใช้น็อตเบอร์สิบยึดสองฝั่งซ้ายกับขวานะครับ ก็ปลดออกมาได้เลย กล่องของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ ก็คืออยู่วางขาใต้ตัวนี้ ใต้ฝาครอบตัวนี้ กล่องจะอยู่ตรงนี้ ก็พอจะเข้าใจแล้วครับว่า นี่ฝาครอบแบบก็อยู่ตรงนี้นะครับทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าบางทีรถเกิดอุบัติเหตุมาเห็นหลายรุ่นหลายคันแล้วนะครับ พวก พี ซี เอ็กซ์ พวก ปี้ตัวเก่าอ่ะ กล่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พอโดนชนมาปุ๊บกล่องก็พัง แล้วก็กล่องพังแพงด้วยนะครับ หลายพันนะครับ กล่องตัวนี้อะแล้วก็เลยแก้ปัญหามาอยู่ตรงนี้ก็ปลอดภัยขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับ หากเจองาน ก็นี่นะ Scoopy i ที่เป็น smart key หรือว่ารุ่นไม่ใช่ก็อาจจะอยู่ตรงนี้หมดนะครับ เป็นกุญแจธรรมดาก็อยู่ตรงนี้ ก็อยู่อยู่ตรงนี้นะครับ เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ